สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปทักทาย เอฟ ซี สุขุสุขคนอีกละคือเก่าอีกละรอบนี้ก็ได้เนาะ เออรอบนี้ออกมาอยู่ห้องกระจกพี่น้องห้องด้านนอก ออกมาเฮ็ดแนวใดละตียี่บนจะ เอาเห็ดออกมาตากพี่น้อง เอาเห็ดออกมาผึ่งออกมาตาก อันนี้เป็น อันนี้เป็นเห็ดที่เขาตากไว้แล้วบ่รู้ว่าเห็ดน้ำเยบนบ่ดอกพี่น้อง อันนี้เขาพึ่งไว้หลายมือแล้วเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ พึ่งไว้หลายมือสามมือนี่แหละ แห้งแล้วพี่น้องแห้งคักแล้วว่าเถาะยี่บนก็จะพึ่งไว้นี่สักก้อน พึ่งไว้ อันนี้คืออันนี้คือส่วนซุ้มดอกใหญ่ๆนี่ดอกใหญ่ๆยุบลงแล้วก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง อันนี้หมูดอกน้อยๆนี่ คือมัน แห้งลงคักแล้วล่ะอันนี้แห้งลงคักแล้ว เหลือนิดเดียว นะคะเหลือนิดเดียวเอง พึ่งไว้นี่ล่ะ ก็ต้องเก็บก็ต้อง ก็ต้องได้เก็บได้หยังเลยพี่น้องอันนี้ ยี่บนว่าจะเอาใส่กล่องไว้ ใส่กล่องใส่หยังไว้ ทุกคน เบิ่งแน่เป็นตาสอนน้ำยายบนบ่ พี่น้องหมู่เจ้าสอนน้ำยายบนบ่ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ บัดนี้เราก็จะแยกดอกใหญ่ๆนี่ ดอกใหญ่ๆเราก็จะตากไว้อีก ส่วนหนึ่ง เออดอกใหญ่ๆจะตากไว้ส่วนหนึ่ง มันจะได้แบบว่า แห้งเสมอกันเนาะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นดอกน้อยดอกตูมๆนะคะตรงนี้ บางคนว่าคือบ่อบเอายาย อบก็สิอบอยู่จ้ะแต่ว่าสิอบเห็ด เห็ดเผิงข้าอยู่บ้าน เห็ดอัน เห็ดเหลืองนี่สิตากเอาพี่น้องตากเอามันมีความแห้งสม่ำเสมอมากกว่า อบนี่มันจะแข็ง แข็งกระด้างพี่น้อง อันนี้เวลาเราเอาไปกินเราก็เอาไปแช่น้ำอุ่น แช่น้ำอุ่นแล้วมันก็จะพื้นขึ้นมานิ่มนะคะนิ่ม นิ่มอันนี้เราก็ล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงปั้นจังไดก็บ่บ่แตกบ่หักบ่มุนเด้ เออบัดนี้เราก็ จังค่อยเอามา แกงใส่น้ำยานางอุจูใส่ ผักอีตงอีตูใส่ อันบักบงบักบวบจังซี่นะเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาลวกต้องเฮาต้องลวกน้ำอ่อนน้ำอุ่นๆซะก่อน เอาน้ำอุ่นๆมาลวกให้มัน นิ่มๆให้มันฟูขึ้นนะ เพราะว่าหยังมาตียายบน อ่ามักตรงที่ว่า มันจะหย่ำกุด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 จักหน่อยนะพี่น้อง มันก็บ่แม่นสิไฟคือเฮาแกงสดๆแบบนี้เด้ คือเฮาอัน ตากหน่อไม้ไหมพี่น้องหน่อไม้หน่อไม้เผาไหม ยายบลเคยตากหน่อไม้เผาไหม ตากหน่อไม้เผาเราเวลาเฮาสิเฮ็ดกินจังซี่เฮามาแช่น้ำแช่น้ำเราไปต้ม เอาไปต้มน้ำร้อนต้มเอาความขมความหืนมันออกมันก็ฟูขึ้นมามันก็คือ มันก็คือหน่อไม้เผาเคียนเฮาใหม่ๆคือเก่าแหมพี่น้อง นั่นล่ะยายบลก็เลยมัก อืม ยายบลก็เลยว่า เฮ็ดแบบนี้ดีคือกัน มันบ่ได้ไรมันบ่ได้ได้หลายดอกพี่น้อง มันบ่ว่าสิได้หลายนั่นดอกเพราะว่ามันยุบลงหลาย จังซี่มันก็ยุบลงแบบโอ้ยบ่แม่น สี่เท่านี่สิได้อยู่เท่าเดียวน้อยๆพี่น้อง อืมสิได้อยู่เท่าเดียวน้อยๆล่ะ เอาไปบ้านเฮาสิเอาไปบ้านเฮาบ่แม่นหยังเด้ เพราะว่าบ้านเฮามันบ่มีเนาะ บ้านเฮามันหากินยาก เห็ดมันโตมันก็มีดอกบ้านเฮาแต่มันบ่ได้มันบ่มันบ่มีหลายจังซี่นะพี่น้อง ผมก็สิตากไว้ ตากแล้วก็สิเมื่อบ้านแล้วผมก็สิใส่ถุงเมื่อ ดูขามันพี่น้อง ขาใหญ่ๆจังซี่เวลาตากแล้วกัน เหี่ยวแห้งลงเบิด เวลาเราไปแช่น้ำอุ่นมันก็ขึ้นมา ก็จะคืนมาเป็น ดอกใหญ่เหมือนเดิม สิลงไปเก็บหมากกันนั่นอีก หมากราสเบอร์รี่แดงเต็มอีกแล้วพี่น้อง ลงคนว่ายายคือบ่จีก นี่บนว่า หาแตะจีกไหมพี่น้อง หาแตะจีกมันก็แห้งไหม เบิ่งคือเนื้อไก่นี่เวลาเฮาลวกแล้วมันก็เป็นจังซี่เด้ เป็นคือเนื้อคือคือเนื้ออกไก่เด้พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นี่ มันเป็นคือเนื้ออกไก่นี่เวลาเฮา เวลาเฮาอัน ลวกน่ะมันจะบ่จะบ่หักจะบ่มันจะบ่กรอบบ่เปราะแบบนี้เด้ อันนี้มันยังกรอบยังเปราะเด้นี่ ถ้าเวลาเฮาลวกแล้วมันสิจีกออกเป็นชิ้นแบบ เหนียวดีอ่ะนิ่มดีอ่ะพี่น้อง อืม บนละมักไหม ถามว่ามักกินอยู่บ่ ก็บ่ได้มักกินปานไหนดอกแต่ว่ามักเฮ็ด มักเฮ็ดพี่น้อง อืมบางคนว่าใดมันใหญ่ๆก็จีกออกเป็นใย ถ้าจีกออกก็สิประมาณนี้พี่น้อง ดอกใหญ่อีหลีเด้อเบิ่งพี่น้อง ตึงเขิงเต็งเข่ง ไป ไปเจอก็ไปเจอพวกที่เพิ่นมาหาประจำเนาะอัน เพิ่นว่าเพิ่นมาแต่ในเมือง ก็สิแม่นในเมืองก็สิแม่นเยตะบอยพุ่นตัวแถว อันโกเทนเบิร์กเยตะบอยพุ่นแหมพี่น้องเยตะบอย เขาเจ้ามาหาไปขาย แต่ว่าบางคนก็หาไปไว้กินนั่นแหละแต่บางคนมันก็หาขายเพิ่นห่อข้าวห่อน้ำมา หาได้เพิ่นก็พากัน นั่งตัดขาตัดหยังใส่กล่องใส่กะลังไว้ เต็มตาเพิ่นไปหาจังซี่นะพี่น้อง อุ้ยงามงาม ดอกแง่หลายก็จีกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เวลาเราไปแกงก็แบ่งสีกจังสีเก่า อุ้ย ไปได้เมื่อวานนี่แหละคำคำ เบิ่งดอกมันแล้วเบิ่งขามันพี่น้อง ขาเห็ดเป็นตาสอนบ่ อุ้ยแล้วเบิ่ง จีกออกเพราะปันมาเนื้อไก่มันหวานเด้ มันหวานพี่น้อง มันก็แห้ง หยุบลง พี่น้องเอ้ย แม่นแท้เขาลวก เย็บบนลวกแล้ว ลวกต้มสุกแล้ว เอามาเฮ็ด แหนมแม่พี่น้องอู้มันละแซ่บจังวะสมอุ้ยห่วย ซุมนี่ดอกบานนี่ยายบนคัดไว้ตั้งหาก ดอกตูมนี่บ่ต้องจีกมันยากดอก ยก มึงขามันพี่น้องเอ้ยจุกุจิกิ ตาสอนบ่ สีมันก็จะกำเขาจังสั้นล่ะพี่น้องก็คือเขาตากหน่อไม้ตากอันนั้นน่ะ สีมันก็จะกำเขา เป็นสี จากสีเหลืองงามๆก็เป็นสีเหลืองเขผา พระธุดงค์ล่ะเหลืองเขผาพระธุดงค์ล่ะพี่น้อง งามคัก สวรรค์น้ำยี่บนบ่ว่าทุกคนเลยเบิ่ง เขาเจ้าหาขายเขาเจ้าแบบโอ้ยเป็นเงินเป็นทองเด้ น่าเก็บบลูเบอร์รี่น่าเก็บเห็ด แต่ว่ายายบุญบ่มีบ่อนสิไปขายดอกเราก็บ่มีเวลาสิไปหาแบบ หามรุ่งหามค่ำคือเพิ่น อัน เพิ่นตื่นขึ้นเพิ่นก็ได้ห่อข้าวห่อน้ำเพิ่นก็ไปโลดเนาะบ่เรื่องว่าไปหาเห็ดเนาะหาเห็ดหาบลูเบอร์รี่เนาะ ห่อข้าวไปกินอยู่ป่าเห็ดป่าบลูเบอร์รี่ อันนี้พ่อใหญ่เล่า บ่ได้พาไปขนาดนั้นหรอกพี่น้อง พาไปเทื่อละชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็พามาเฮ็ดเวียกบ้านเราสินะ ยายบลก็เอาตามใจเขาพาไปก็ดีแล้วพอได้ไปถ่ายคลิปพอได้ไปเห็นประสบการณ์มีประสบการณ์เก็บเห็ดเก็บหยังนำหมู่สินะอืมประมาณนั้นล่ะ เขาพาไปส่ำนี้ก็ดีแล้ว บ่ได้ไปหาขายหาหยังคือ เมียฝรั่งที่เพิ่นอยู่นี่ประจำดอก เพิ่นเพิ่นอยู่นี่ประจำเพิ่นก็ฮู้แหล่งขายเพิ่นก็มีลูกค้าขาประจำเนาะ จังพวก อ่านยายการพวกพี่บัวศรีจั่งซี้เพิ่นมาอยู่เป็นสิบปียี่สิบปีเขาเจ้าก็มีแหล่งขายเขาเจ้าก็ ฮู้จักจริงๆแล้วนะถ้ายายบลจะไปหาขายคือเพิ่นน่ะ ถ้ามันมาอยู่ประจำคือเพิ่นน่ะนะ มันก็ไปมันก็ไปได้ล่ะพี่น้องคันบ่ย้านนะ จังพี่บัวศรีสิแล้วก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้ มันก็แม่นแม่นสิไปในในเลิกปานใดก็สร้างพี่น้อง มันสิมีทางเข้าไปฮอด เข้าไปฮอดป่าฮอด ป่าเห็ดฮอดไอ้ นั่นพุ่นเดะที่ เพราะว่ามันเป็นที่แบบ อ่ามีเจ้าของเป็นที่ส่วนบุคคลน่ะเขาจะเฮ็ดทางเข้าไปฮอด ตลอดเลยล่ะ เขาจะเอารถเข้าไปลากไม้ลากหยังเขาอะลากลากไม้ พวกไม้สนไม้โอกไม้หยังอะเขาเจ้าตัดขายตัดหยังสินะตัดมาเฮ็ดฟงเฮ็ดฟืนน่ะ หนทางมันสิมีไปฮอดเลย เป็นหนทางดำส่ำเดะอย่างอย่างขี้ไล่เลยก็เป็นหนทางไอ้ลูกไอ้หินคุกอะพี่น้องเป็นหินคุกอะ บ่มีดอกว่าสิรถสิไปติดตมติดลมบ่มีบ้านเขาเจ้า หนทางไปฮอดเฮาไปจอดรถไว้ ล็อกกุญแจไว้นะแล้วก็เข้าป่าไปติล่ะ ป่าไปเก็บติล่ะบัดนี้ คันบ่ย้าน โอ้ยจังนี้บนบ่กล้าไปเด้อ ไปผู้เดียวบ่กล้าไปดอกพี่น้องเพราะว่าหยังย้านสัตว์สัตว์ป่าย้านสัตว์ป่า ห้อยหมูห้อย เก้งห้อยกวางขวดกินเห็ดกินปวกกินหยังเอ้ย ขี้มันกองเอเล่อยู่ก็ย้านตัวนี่ หาที่ไปจะเอกันจังๆเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง อืม ย้านอยู่เด้อ อืม เฮ้ยตาสอนเนาะพี่น้องเนาะ จีกบัวออก ไปแจงสีหวานจ่วยๆเลยเด้นี่ ลางคนก็มักกินเขากินของเห็ดนี่แต่ว่ายายบนบ่มักพี่น้องยายบนบ่มัก ยายบนว่าลวกเอากินเขาออกซะก่อน ลวกเอากินเขาออกแล้วบัดนี้เฮาจั่งค่อย อ่าปั้นน้ำออก อ่อนเอเล่ คั้นน้ำยานางใส่บัดนี้พี่น้อง คั้นน้ำยานางแกง แกงใส่ผักขาใส่ผักอีตูบ้านเฮาก็จะโอ้สุดยอดใส่บวบวบอ่อน เนาะ ถึงแมงสิล่ะ แดดมื้อนี้มันบ่แดดซื่อๆยามมื้อเช้าแดดมันสิเข้าตรงนี้ก่อนเที่ยง คันเที่ยงมาแดดมันก็สิอวยมาทางนี้ตอนบ่ายๆแลงๆแดดมันสิเข้ามานี่ผ่านห้องกระจกเข้ามา อันนี้อยู่บนตากแดดเดียวแค่สองสามชั่วโมง มื้อนั้น แล้วก็เอาเขามาพึ่งไว้นี่เลยก็แห้งกรอบเลยเพราะว่าพึ่งไว้นี่แดดมันก็ส่องอะนะพี่น้องแดดฮอดคือเก่า นั่นแหละอ้าว โอเคนะคะแบบนี้ บ่คิดว่าสิมีโมเมนต์แบบนี้ของเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะญี่ปุ่นก็ได้โอ้ย วาสนาอยู่เด้อ เดี๋ยวมาเก็บเห็ดเดี๋ยวมาเก็บแบบบลูเบอร์รี่เก็บนั่นนั่นอันนี้ทั้งเมืองนอกน้ำเขาเจ้าอยู่ความน้ำความทะเลมาอยู่ อ่ะพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจ มารับชมคลิปบ้านๆคลิปธรรมดาธรรมดานี่แหละบ่มีหยังมากมายนะพี่น้องเนาะขอบคุณมากมายค่ะบ๊ายบาย